สวัสดีค่ะเด็กๆ มีลูกๆหลายคนสอบถามเข้ามาว่าวันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนเราจะทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้แม่ขออัดคลิปอธิบาย แล้วก็แจ้งให้ลูกๆทุกคนทราบนะคะ วันพรุ่งนี้โรงเรียนร่มเกล้าจะจัดกิจกรรมประเพณีลอยกระทง 7 พฤศจิกายน 2565 นะคะ วันพรุ่งนี้ให้ลูกๆนำกระทงที่เย็บ ตกแต่งอย่างเรียบร้อยสวยงาม พร้อมที่จะลอยนำมากับตัวนะคะ คนละ1ใบนะคะ หรือลูกๆที่มีน้ำจิตน้ำใจอยากจะเผื่อแผ่ อยากจะทำเพื่อผู้อื่นก็ทำมามากกว่า1ใบก็ได้นะคะ สำหรับการ เย็บกระทงนั้น ไม่จำกัดว่าลูกๆจะใช้วัสดุธรรมชาติเป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะยกตัวอย่างวัสดุธรรมชาติที่ลูกๆจะนำมาลอยกระทงได้นะคะ ที่หาง่ายที่สุด นะคะ ในบ้านเราก็น่าจะเป็นต้นกล้วยและใบตองกล้วยนะคะ อันนี้แม่อยู่ในสวนกล้วยนะคะ มีจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ ลูกๆจะได้ไปทำกระทงเดี๋ยวแม่สาธิตนิดนึงนะคะ เวลาลูกๆไปเอาต้นกล้วยนะคะ ลูกๆมักจะตัดก้านใบนะคะ ก็คือตัดโคน ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้มีด กรีดออกนะคะ ถ้าลูกไม่มีกล้วยเยอะนะคะ เหมือนแม่มีเป็นสวนเนี่ย ลูกก็ใช้วิธีอย่างนี้นะคะ เราดึงใบตองกล้วยขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดึงกลับย้อนกลับมาหาตัวแบบนี้นะคะ อันนี้แม่เอาแบบสั้น ลองเอาแบบยาวดูนะคะ เราค่อยๆดึงกลับนะลูก เราก็จะได้ลักษณะของใบตองกล้วยแบบนี้นะคะ อันนี้แม่สาธิตให้ลูกเห็นนะคะว่าการดึงใบตองกล้วยนะคะที่ไม่ได้ตัดก้านออกนะคะทำด้วยวิธีนี้นะคะ ลูกก็เอาไปตกแต่งกับต้นกล้วยนะคะ เวลาลูกๆเอาต้นกล้วยมา1ต้นนะคะ ก็ดูต้นไหนที่มันอยู่โดดๆแบบนี้นะคะ มันเป็นต้นเพิ่งปลูกก็อย่าไปตัดนะคะ ควรเอาต้นที่ เหมาะสมนะคะ ในหนึ่งกอมีหลายๆต้นนะลูก อย่างต้นนี้มันมีหลายต้นใช่ไหมคะ ในหนึ่งกอ ต้นแม่มันนี่ อันนี้ใกล้จะ ตัดแล้วนะคะ มันยังไม่แก่มากแม่ก็จะเก็บเอาไว้นะคะ ต้นที่สองนี่มันกำลังจะ ออกปลีนะคะ ให้ผล ต้นนี้ก็ยังไม่มีต้นใหญ่นะคะกอนี้ไม่มีต้นใหญ่เอาตรงนี้ดีกว่า นี่มี3ต้น นะคะ 1 2 3 2ต้นเนี้ยเข้ากันนะคะลูกนี่ต้นนี้ กับต้นนี้ เราก็เลือกเอาต้นไหนต้นหนึ่ง เพราะมันมี3ต้น4ต้นกับต้นเล็ก ตัดต้นนี้นะคะ แล้วลูกก็เฉือนนะคะ ด้วยมีดคมๆหรือใช้เลื่อยก็ได้นะลูก ก็ตัดเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นรูปกระทงนะคะ อย่างที่ลูกๆเห็นกัน วันนี้แม่ไม่สาธิตวิธีการทำกระทง เพราะลูกๆเก่งอยู่แล้วนะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ เอากระทงสำเร็จรูปมาส่งด้วยนะคะ คนที่ไม่เอามาก็จะไม่มีกระทงมาร่วมลอยด้วยกันนะคะลูก พรุ่งนี้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ